สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับแพ็คใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแพ็ค Shining Rivalry นะครับ ก็มีการ์ดโปเกมอนที่เก่งๆหลายตัวเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีการ์ด support ที่น่าใช้หลายใบเลย แล้วก็ด้วยการมาถึงของโหมดใหม่ Rank Mode ทำให้ตอนนี้เกมของเราคึกคักขึ้นมามากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับช่วงลองเล่น deck กันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า deck ที่เราจะมาเล่นในวันนี้จะยังไม่ใช่ deck meta อย่าง deck กราติน่ากับดาร์คไรนะครับ deck ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้จะเป็น deck อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ deck ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็เป็น deck ของเจ้า Meowscarada หรือเจ้ามาสคอเนียนั่นเองนะครับ ก็เป็นการ์ดโปเกมอนจากแพ็คใหม่เนาะที่เป็นตัว Non อี เอ็กซ์ ที่สามารถต่อสู้กับโปเกมอน อี เอ็กซ์ ได้อย่างได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เจ้ามาสคอเนีย deck นี้ก็จะเล่นคู่กับเจ้านัสซี่ อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า deck นี้มีการ์ดโปเกมอนอะไรบ้างเนาะ การ์ดโปเกมอนใบแรกนะครับ ก็จะเป็นเจ้าธามะธามะนะครับ เป็นธามะธามะจากแพ็คแรกสุดเลยเนาะ แพ็คมิวทูนะครับ ก็มี เอช พี อยู่ที่ ห้าสิบ ครับ มีท่าโจมตีชื่อว่า Seed Bomb เนาะ ใช้ หนึ่ง Energy โจมตี ยี่สิบ damage ครับ เจ้าธามะธามะก็ใส่ไป สอง ใบเลย การ์ดโปเกมอนใบถัดไปก็จะเป็นเจ้าเนียวฮะนะครับ หรือว่าเจ้า Sprigatito นั่นเองนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็เจ้าเนียวฮะก็มี เอช พี อยู่ที่ หกสิบ ครับ แล้วก็มีท่าโจมตีชื่อว่า Cry for Help ใช้ หนึ่ง Energy เนาะ เรียกโปเกมอนธาตุพืชจากใน deck ขึ้นมือได้ หนึ่ง ใบนะครับท่านี้ก็จะเอามาใช้ตอนที่มือเราเน่านั่นเองนะครับ เป็นท่าที่ดีมากๆเลยทีเดียว โอเค เจ้าเนียวฮะก็ใส่ไป สอง ใบครับ โปเกมอนตัวถัดไปก็จะเป็นเจ้า เนียวโรเตเนาะ หรือเจ้าฟรากาโตนะครับ ก็มี เอช พี อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ มีท่าโจมตีชื่อว่า Slash ใช้ สอง Energy นะครับ โจมตี สี่สิบ damage เจ้าเนียวโรเตก็ใส่ไป สอง ใบเลยครับ ใบถัดไปก็จะเป็นเจ้า Nutzy อี เอ็กซ์ นะครับ เป็น Nutzy อี เอ็กซ์ จากแพ็คแรก เป็นตัวที่อยู่มาทุก meta เลยนะ เจ้า Nutzy อี เอ็กซ์ ตัวนี้ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ ก็เจ้า Nutzy อี เอ็กซ์ ก็มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ มีท่าโจมตีชื่อว่า Tropical Swing เนาะ ใช้ หนึ่ง Energy โจมตี สี่สิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทอยเหรียญหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดว่าได้หัวก็จะบวก damage เข้าไปอีก สี่สิบ เป็น แปดสิบ เลยทีเดียว เจ้านัสซี่ เอ็กซ์ ก็ใส่ไปสองใบครับ ไปถัดไปก็จะเป็นพระเอก เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเป็นนางเอกของ deck นี้เนาะ เจ้ามาสคอเนียนั่นเองนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือเจ้า Meowscarada เนาะ ก็เจ้ามาสคอเนียมี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าโจมตีที่เป็นไฮไลท์เลยก็จะชื่อว่า Fighting Claw นะครับ ใช้ สอง Energy โจมตี หกสิบ damage นะครับ แล้วก็มีความสามารถพิเศษคือ ถ้าเกิดว่าท่านี้โจมตีโปเกมอน อี เอ็กซ์ อ่ะ ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบ damage เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ damage เลยทีเดียว ซึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ damage นี้ก็รุนแรงที่สามารถ one hit ตัว อี เอ็กซ์ ได้เลย แต่ว่าอาจจะต้องใช้การ์ดเรสช่วยนะครับ แต่ว่า deck นี้เราจะไม่ได้ใส่เรสนะ เราจะใช้เจ้านัสซี่ อี เอ็กซ์ ในการตอดเลือดอีกฝั่งไปก่อน แล้วค่อยให้เจ้า Meowscarada หรือมาสคอเนียเนี่ยปิดเกมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมของ deck นี้กัน อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ของเกมเนาะ เราสามารถดูการ์ดทาง deck ได้แบบนี้เลยนะครับ ก็การ์ดที่โปเกมอนเนาะที่ใส่ไปก็จะมีทามะทามะสองใบนะเหนียวฮะสองใบครับเหนียวโรเต้สองใบนัสซี่ เอ็กซ์ สองใบครับ แล้วก็มาสคอเนียสองใบเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นไอเทมกับ support นะครับ การ์ดไอเทมก็จะมีโปเกบอลสองใบเนาะ Giant Cape หนึ่งใบ Rocky Helmet หนึ่งใบนะครับ ศาสตราจารย์ออคิดสองใบ Erika สองใบ Leaf หนึ่งใบ แล้วก็ Cyrus หนึ่งใบครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้น deck list ไว้ให้ด้านขวามือเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นนี้ deck นี้กันเนาะ เดี๋ยวเราไปตะลุย rank mode เลยดีกว่าเนาะ ไปดูว่า deck นี้จะสามารถต่อกรกับตัว meta อย่างกิราติน่าได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยน deck ก่อน โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ใน rank ก็จะเจอกิราติน่ากับอาร์ซิอุสเป็นส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าทั้งสอง deck ก็เป็น deck meta ที่เก่งมากๆเลยทีเดียว โอเคครับ เราเจอคนญี่ปุ่นเนาะ เราได้เริ่มทีหลังนะครับ ของเขาเป็น deck ต่อสู้ ถ้าเป็น deck ต่อสู้อาจจะเป็น deck เจ้าแลมพาโดสเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะลงเจ้าธามะธามะไปก่อนเนาะ เพราะเรามีนัสซี่เอ็กอยู่บนมือ อันนี้เราก็ลงไปเลยครับ โอ้ เปิดมาชาโดมาแบบนี้ เอ้า เป็นมาชาโดคู่กับราฟ แสดงว่าเป็นมาชาโดกับเอรูเรโดนะครับ จริงๆ ถ้า deck นี้เราอยากเริ่มก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้เริ่มก่อนน่ะ turn ที่สองของเราเราสามารถแปลงร่างเป็นนัสซี่ แล้วก็สามารถถ้าดวงดีก็สามารถทอยเหรียญได้หัวแล้วก็เก็บอีกฝั่งได้เลยนะ แต่ก็เริ่มหลังก็ไม่แย่ซะทีเดียวครับ เขาใส่ Rocky Helmet ให้กับราฟไว้นะครับ โอเค โอ้ เราได้เจ้ามาสคอเนียครบทั้งสามร่างเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวใช้ออคิดจั่วการ์ดไปก่อน โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวผมติด Energy ให้กับธรรมะธรรมะ แล้วก็ตีไปเลยแล้วกันครับ เขาแปลงร่างราฟเป็นคีเรียแล้วเนาะ โอ้ เขาใช้นำจาโบครับ เมื่อกี้มือเราโคตรดีนะ แต่ว่าโดนสับแบบนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห โปเกมอนเราหายหมดเลยนะ โอเค น้อยก็จั่วได้ทะ อ่า นัสซี่ อี เอ็กซ์ นะครับ ไม่แย่เท่าไหร่ แล้วก็ใช้ออคิดไปเลย จั่วการ์ดครับ โอ้ ได้นิโรเตด้วยนะครับ เขาสับมือเราเมื่อกี้ไม่เป็นผลนะ อันนี้ติด Energy ให้กับ เจ้านิโรเตเนาะ แล้วก็นี่ผมจะใส่ Rocky Helmet ให้กับ Nassy อี เอ็กซ์ เนาะ แล้วก็เอา Nassy อี เอ็กซ์ ตีไปเลยครับ Tropical Swing เนาะ หัวไหม ได้หัวนะครับ มาชาโดเขาก็ตายลงไป ต้องบอกว่าตานี้มือเราดีมากๆเลยนะครับ เขาเอาคีเรียขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเขามีเอรูเรโดนะครับ เทอร์นี้เขาน่าจะแปลงเป็นเอรูเรโดได้แล้ว อ๋อ เขาใช้โปเกมอนคอมมูนิเคชันนะครับ หรือว่าเขาจะเสี่ยงดวง โอเค เอรูเรโดมาแล้ว เอรูเรโดก็จะมีความสามารถก็คือ สอง จี้ ตี เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็จะบวก damage ยี่สิบ ต่อ Energy ของโปเกมอนอีกฝั่งเนาะ ของเราจะมี Energy หนึ่งอันเนาะ โอเคครับ ของเขาจะตีเราได้ที่ เจ็ดสิบ บวกกับ ยี่สิบ damage เป็น เก้าสิบ damage นะ อันนี้ผมฮิลไปเลยแล้วกัน แล้วก็แปลงร่างเจ้าเนโรเตเป็นมัสคอเนียครับ ติด Energy ให้กับ อ่า มัสคอเนียเนาะ แล้วก็ติดผ้าคลุมไปเลย ใช้ให้หมดเลย อ่า คิดว่าตานี้เราน่าจะชนะนะครับ เดี๋ยวเอานัสซี่ต่อเจ้าเอลเรโดไป แล้วตาหน้าค่อยสลับเอามัสคอเนียตีเนาะ อันนี้เราจะได้หัวหรือก้อยก็ชนะอยู่ดีนะครับ โอ้ แต่ว่าดันโชคดีได้หัวนะ ถ้าเขาตีอ่ะเราชนะ โอเค ชนะละ เขายอมแพ้นะครับ เจ้านัสซี่ อี เอ็กซ์ นี่มันเก่งจริงๆเลยนะ <laughs> เมื่อกี้เราชนะเพราะเรามีมาสคอเนียอยู่แผงหลังคอยขู่เขานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตาที่สองกัน ตาแรกอาจจะฟุกเนาะ เพราะว่ามือดีมากๆเลย อ๋อ ลืมบอกไปว่าตอนนี้ผมยังอยู่ที่แรงค์เกรดบอลแรงค์หนึ่งอยู่เลยนะครับ ก็เห็นบางคนไต่ไปถึงมาสเตอร์บอลแล้วเขาเล่นเร็วมากๆเลยนะ ผมก็แค่โปเกบอลก็หืดขึ้นคอแล้วนะครับ กว่าจะขึ้นเกรดบอลได้ก็เล่นไปหลายเกมเลยทีเดียว แต่อันนี้เราได้เริ่มก่อนนะครับ เจอ deck ธาตุน้ำ deck ธาตุน้ำตอนนี้ deck ที่เป็น อ่า ที่นิยมเล่นกันจะเจอเป็น อ่า เกราดอสเนาะ เอ๊ะ เป็นอาเซอุสเหรอ ถ้าเป็นอาเซอุสนี่ยังนึกไม่ออกนะครับ ว่าจะเล่นคู่กับตัวอะไรที่เป็นธาตุน้ำ โอเคครับ อ่า ใช้โปเกบอลครับ ธรรมะธรรมะหรือเปล่า โอเค ได้ธรรมะธรรมะมา ทีนี้ผมก็จะจบ turn ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังทำอะไรไม่ได้เนาะ แต่หน้าเราอาจจะต้องใช้ลีฟเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแปลงเป็นนัสซี่ เรานัสซี่ขึ้นไปตีก่อนนะครับ เป็นอาเซอุสคู่กับพาวเกียนะครับ แล้วก็มีสตาร์มี่ด้วย โอเค ผมจะใช้เป็นลีฟเลยละกัน แล้วก็แปลงร่างธรรมะธรรมะเป็นนัสซี่ครับ แปลงร่างนิวฮะเป็นนิวโรเต แล้วก็ติด Energy ให้กับนัสซี่ ใช้ Tropical Swing เลยครับ หัวไหม โอเค รอบนี้ดวงไม่ดีนะ ตามเมื่อกี้ดวงดีได้หัวตั้งสองครั้งนะครับ เขาติดจี้ให้อาเซอุสไว้ อ่า เดี๋ยวเราแปลงเป็นมาสคอเนียเลยเนาะ แล้วก็ติดจี้รอไปเลยครับ แล้วก็ Tropical Swing อีกสักรอบหนึ่ง รอบนี้ก็ยังไม่ได้หัวนะครับ ผมว่าตาหน้าเราน่าจะได้หัวแล้ว เพราะเราได้ก้อยไปสองตาแล้ว อาเซอุสเขายังตีไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าเขาจะติดจี้แล้วหนีมากกว่า หรือไม่ก็อาจจะใช้ X Speed นะ เขาแปลงร่างเป็น Starmie อี เอ็กซ์ แล้วนะครับ เจ้า Starmie อี เอ็กซ์ นี่คือโดนเราตีทีเดียวตายนะ Starmie อี เอ็กซ์ มี เอช พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ก็จะโดนเจ้า Masquerena ตีทีเดียวตายนะ เดี๋ยวติดจี้ให้กับ Masquerena ไปก่อน แล้วก็ Tropical Swing ไปอีกรอบ โอ้ ก็ยังไม่ได้หัวนะครับ ถ้าได้หัวนี่อาซิลตายแล้วนะ แต่ตานี้เขาน่าจะถอยได้ละ ดูว่าเขาจะถอยหรือเปล่า ตอนนี้เขาต้องถอยแล้วนะครับ เขาเลือกใส่ Giant Cape ให้กับ อ่า Starmie เนาะ โอ้ มาได้ทันพอลาพอดีเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาใส่แบบนี้แสดงว่าเราจะตีเขาไม่ตายนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณดูก่อนเนาะ ถ้าตอนนี้เราตีอาซิลเขา เลือดเราจะเหลือ แปดสิบ เนาะ แล้วก็จะโดน Starmie อี เอ็กซ์ ตีตายเนาะ แล้ว turn ถัดไปเราก็จะใช้เจ้า มาสคอเนียตี ตี Starmie เขาเนาะ ก็จะยังไม่ตายเหลือ ยี่สิบ damage เขาก็จะสวนมาอีก เก้าสิบ ซึ่งก็ยังไม่ตายเนาะ แสดงว่าเราเล่นได้นะครับแบบนี้ ผมเตะติดให้ตัวนี้เผื่อว่าเขาจะไม่ตีเนาะโอเค Tropical Swing ไปเลย <laughs> ถอยไม่ได้หัวเลยนะครับ รอบนี้ได้ก้อยตลอดเลย โอเค ต้องมาดูว่าเขาจะตีเราหรือเปล่า ถ้าเขาตีเราเดี๋ยวเราเอาเจ้า Meowscarada ขึ้นไปเนาะ damage เขามีแค่ เก้าสิบ นะครับ มันปิดเจ้ามาสคอเนียเราไม่ได้ เขาเลือกที่จะตีนะครับ โอเค แล้วก็โดนเข้ามา แต่ตอนนี้เราจะใช้มาสคอเนียตีได้นะ โอ้แล้วเรามีอิริกะด้วยนะครับ ตอนนี้เข้าทางเราสุดๆเลย แต่ผมจะติด Energy ให้กับเจ้าธามะธามะ เอ้ย นัสซี่ข้างหลังไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อฉุกเฉินเนาะ แต่ท่านี้ก็ตีด้วย Fighting Claw ไปเลยครับ จะเห็นว่า damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เลยนะ ถ้าเขาไม่มี Giant Cape นี่เขาตายไปแล้วนะครับ เขาจั่วนะครับ สองใบ คิดว่าตานี้เขาน่าจะถอยนะครับ เอ้ย เรามีโอกาสแพ้นะครับ ถ้าเขาถอยหนี แล้วก็เอาเผาเกียร์ขึ้นมาแบบนี้ ตาหน้าเผาเกียร์จะยิง Dimensional Storm ได้นะ แบบนี้ลำบากเลยนะครับ เราต้องลุ้นให้จั่วได้ไซรัสนะ ไม่ได้นะครับ โอเค เราได้ไซรัสมา อ่า เราต้องลุ้นให้เขา ผมว่าเราน่าจะไหวนะ เราน่าจะยืนไหว อ๋อ ถ้าเขา โอกาสที่เขาจะแปลงร่างเป็นเกโคงะมีนะครับ แล้วก็ damage มันจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับอันนี้มันเราจะไม่ไหว ผมว่าเราถอยดีกว่า retreat เนาะ retreat ดีกว่าครับ อ๋อ เราผมน่าจะเล่นพลาดเนาะ ผมควรจะใส่เสื้อให้กับ อ่า นัสซี่นะครับ อันนี้เราเล่น ผมเล่นพลาด แต่ตอนนี้น่าจะแพ้นะครับ เพราะว่า Dimensional Storm หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็อันนี้อีก ยี่สิบ เนาะ โอ้ สู้ เอ้ย ไม่น่าเล่นพลาดเลย ใจร้อนไปนะครับ ที่ใส่ อ่า เสื้อคลุมให้กับ อ่า มาสคอเนียไปเนาะ แต่ยังไงเขาก็น่าจะมีเกโคงาละ อ่า นั่นไง แพ้นะครับ มาฉุกคิดได้ตอนท้ายเนาะ ก็เลยแพ้ไป โอเค แต่ว่าจริงๆ deck นี้มันก็สูสีนะ จริงๆเรามีโอกาสชนะได้เนาะ มันผิดที่ผมเล่นพลาด แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูกันอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้แพ้ไป จริงๆ ถ้าเราติดเสื้อคลุมให้กับนัสซี่เราก็ชนะแล้วนะ damage มันจะเหลือสิบนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกตากันนะครับ ไปดูกันอีกตาหนึ่ง ตานี้เจอคุณ อ่า อ่านชื่อไม่ทันครับ แต่นี้เราได้เริ่มก่อนแล้วเจอเป็นธาตุเหล็กน่าจะเป็น deck อาเซอุสเนาะ เป็นอาเซอุสจริงๆด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะพยายามเล่นให้ไม่พลาดนะครับ ใช้ออคิดจั่วการ์ดครับผม ธรรมะ อ่า นัสซี่ เอ็ก มาแล้ว มีลีฟด้วย โอเค จบ turn เลย เขาติดจี้ให้กับอาเซอุสไป เราก็แปลงร่างธรรมะธรรมะเป็นนัสซี่เนาะ แล้วก็แปลงร่างนิวฮะเป็นนิวโรเต ติด Energy ให้กับนัสซี่ แล้วก็ Tropical Swing ไปเลย โอ้โห ได้ก้อยอีกแล้วนะครับ ทำไมเราตีอาเซอุสได้แต่ก้อยเนาะ มันน่าจะมีพลังงานบางอย่าง เดี๋ยวใกล้ อี เอ็กซ์ มาแล้วครับ เขาใช้คุณจอยนะ ฮิวเลือดขึ้นมา คุณจอยก็เป็นการ์ดจากแพ็คใหม่เนาะที่สามารถเพิ่มเลือดได้ สามสิบ แล้วก็ล้างสถานะผิดปกติให้ด้วยเนาะ ผมติด Energy ให้กับ มาสคอเนีย เนาะ แล้วก็ Tropical Swing ไปเลย โอเค รอบนี้ได้หัวแล้วนะครับ อาซูสเขาตีได้แล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็น damage ที่ เก้าสิบ ตอนนี้ต้องใช้อิลิกะนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยังไม่ปลอดภัยนะ ผมจะใส่ Giant Cape เข้าไปด้วย เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เผื่อว่าเขาจะลงโปเกมอนมาอีกสองใบ โอ้โห เขายอมแพ้ไปเลยนะครับ ถ้า deck นี้ถ้าดวงดีก็จะชนะไวแบบนี้เลยเนาะ แต่มาสคอเนียเราก็ยังไม่ได้ออกงานอีกแล้ว โอเคไปอีกสักตาหนึ่งละกันเนาะ ผมอยากให้เจ้ามาสคอเนียเราเป็นคนปิดงานสักตาหนึ่ง จริงๆถ้าเราไม่พลาดตาที่สองเราชนะติดกันสามรอบแล้วนะเนี่ย ไปดูกันอีกเกมหนึ่งครับผม คุณยาอุเหรอ เลเวล สามสิบหก นะครับ ตอนนี้เราได้เริ่มก่อนเจอ deck พืชมีโอกาสที่เขาจะเล่น deck มาสคอเนียเหมือนเรานะครับ ก็ลงธรรมะธรรมะไปก่อนเลย เอ๊ะ เป็นจาโรด้าเหรอ น่าจะเป็นเซเลบี้นะครับ ใช้โปเกบอล แล้วก็จบ turn ครับ เราจะชนะเลยหรือเปล่าตาหน้า ถ้าเขาไม่ลงตัวหลังแล้วเราทอยได้หัวนี่เราก็ชนะเลยนะ ถ้าชนะเลยนี่มันจะเป็นการรีวิว deck นัสซี่มากกว่าจะเป็นรีวิว deck มาสคอเนียเนี่ย อ๋อ เขาลงเซเลบี้มาแล้วครับ เป็นจาโรด้าคู่กับเซเลบี้นะครับ ก็เป็น combo ที่เก่าแก่เนาะ ก็ไม่ถึงกับว่าเก่าขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าก็มันใช้ยากเนื่องจากว่าพึ่งดวงเยอะพอสมควรเลย โอเคเราแปลงร่างเลยครับ แล้วก็ Tropical Swing มาดูว่าเราจะได้หัวหรือเปล่า ไม่ได้นะครับ แต่หน้าเขาต้องถอยแล้วนะ ถ้าเขาไม่แปลงร่างเขาต้องถอยนะ เขาใช้ X Speed ครับ แสดงว่าเขาไม่มีร่างสองหรือเปล่า เอาธรรมะธรรมะขึ้นมากัน แต่ว่าถ้าเขาไม่แปลงร่างผมจะใช้ไซรัสดึง ดึงขึ้นมาฆ่าเลยนะ เขาจบ turn แบบนี้ โอเค เข้าทางเราเลยนะ ผมว่าถ้าเราใช้ไซรัสเขาอาจจะกดออกได้เลยนะ โอเค ดึงออกมาแล้วก็ Tropical Swing ไป อันนี้ไม่ต้องได้หัวนะ โอเค เจ้าเซเลบี้อ่ะมันสามารถโดนเจ้า เอ่อ มัสคอเนียตี one hit ตายได้นะครับ ถ้าเขาไม่ใส่ผ้าคลุม ถ้าเล่นแบบนี้แสดงว่าเขาไม่มี อ่า นัสซี่อยู่บนมือนะ หัว ยังไม่ได้หัวนะครับ แล้วเราก็ยังไม่ได้มาสคอเนียนะ มาแล้ว แต่เป็นนัสซี่ร่างปกตินะครับ ไม่ใช่นัสซี่ อี เอ็กซ์ เนาะ โอ้ย มาสคอเนียเราหายไปไหนเนี่ย โอเคได้หัวนะครับ แต่ตอนนี้เซเลบี้เขาน่ากลัวแล้วนะครับเนี่ย มีหลายจี้แล้ว แต่ยังไม่มีผ้าคลุมนะ น่าจะยังพอไหวอยู่ เพราะเขาต้องทอยได้สี่หัวนะครับ เจ้านัสซี่ อี เอ็กซ์ เราถึงจะตาย โอ้ เขาใช้ red card โอเคเลยนะ เข้าทางเราหรือเปล่า ไม่นะครับ <laughs> โอเคมาแล้ว มาสคอเนีย ตอนนี้เราน่าจะชนะได้นะครับ เดี๋ยวใช้ออคิดจั่วการ์ดก่อน ได้ลีฟมา ติดจี้นะครับ เผื่อถอยเนาะ แล้วก็ตีไปเลย โอเค คิดว่าน่าจะชนะนะครับ ถ้าเขาเอาเซเลบี้ขึ้นมาฆ่านัสซี่เราได้ เราก็มีมาสคอเนียคอยเก็บเซเลบี้อยู่ดีเนาะ แต่โอกาสมันต้อง สี่ในหก เลยนะ ต้องทอยได้หัว สี่ ครั้งนะครับ มาดูกันว่าเขาจะดวงดีขนาดไหนนะครับ มีผ้าคลุมไหม มีบูนะครับ โอ้โห ก้อยหนึ่ง ก้อยสอง ก้อยสามนะครับ เขาได้สามหัวนะครับ damage ยังไม่พอ ขาดไปอีกสิบนะครับ อ่า อันนี้เราต้องตีตัดเลือดเขาไปก่อนนะครับ เพราะว่า เอ้ย แบบนี้เข้าทางเราอีกแล้ว ตอนนี้เขามีการ damage เนาะ ถ้าเราสลับเข้าไปอ่ะ เราก็ยังฆ่าเขาไม่ได้นะครับ เราก็ Tropical Swing ไปก่อนอีกรอบหนึ่ง ปูน่าจะมีใบเดียวนะ ถึงจะมีบูอีกใบก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค เขาฮิวเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ เลือดเขามันแม็กแค่ร้อยสามสิบเนาะ แพ้เราอยู่ดีนะ หรือว่าเขาจะถอยยื้อไปอีกเกม ยื้อหรือยื้อไปอีกตาหนึ่ง เขาเลือกตีครับ รอบนี้ได้สามหัวอีกแล้ว นัสซี่ อี เอ็กซ์ เราตายไป แล้วเจ้ามาสคอเนียเราได้ออกโรงแล้วครับ มาสคอเนีย Fighting Claw เรียบร้อย one hit เซเลบี้ไป โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ deck มาสคอเนียกับ Nutzy อี เอ็กซ์ เนาะ ถึงแม้ว่า Nutzy อี เอ็กซ์ จะได้ อ่า ได้ ได้เป็นตัวที่เด่นกว่า ก็มันปกติอยู่แล้วครับ เพราะเราต้องตั้ง Nutzy อี เอ็กซ์ ไว้ข้างบนเนาะ มันเป็นตัวที่เราเอามาใช้ก่อนที่ มาสคอเนียเราจะพร้อมนะครับ มาสคอเนียเราจะรอเก็บตกทีหลังเลย เป็นยังไงบ้างครับ ชื่นชอบกันหรือเปล่า deck นี้ ผมว่าเป็น deck หนึ่งที่เล่นสนุกมากๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เล่นให้ดูเราไม่ได้เจอกับ deck meta อย่างกิราติน่าเนาะ ก็เลยไม่ได้โชว์ให้เห็นว่า deck นี้สามารถสู้กับ deck กิราติน่าได้ดีพอสมควรเลย โอเคครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วชื่นชอบก็สามารถไปจัด deck ตามกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ละกัน ก็ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็หากว่าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของผมไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน